ขอบคุณ สาวๆที่น่ารักด้านข้างด้วยนะ ด้านหลังด้วยนะ ด้านหลังน่ารักมากๆนะ ขออนุญาตเช็ดเหงื่อสักครู่หนึ่งนะครับผม ต้องขอบคุณนะวันนี้นะฮะทาง Bujeong Aesthetic นะครับผมที่ให้เกียรติผมมา ร่วมงาน Grand Opening ในค่ำคืนนี้แล้วก็จะบอกว่า รู้สึกอบอุ่นมากๆและก็ดีใจที่ทุกคนนะครับผมแบบว่ามา มีความสุขร่วมกันมาร้องเพลงร่วมกันมากรี๊ดมาเต้นด้วยกันวันนี้นะครับผมก็ จะบอกว่าดีใจครับแล้วก็ ขอฝากแล้วกันนะครับผมฝาก Bujeong Aesthetic นะครับผมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้คุณได้ มาดูแลใบหน้าของคุณให้สดใสเปล่งปลั่งอ่อนเยาว์ขึ้นแล้วกันนะครับผม เอาละ แป๊บนึงผมหายใจก่อน คุยไปก่อนนะ ชาวโคราชชอบฟังเพลงลูกทุ่งป่ะ ชอบเหรอ ชอบกันที่พี่กันร้องอ่ะ ต่อหน้าพี่กันไง พอพี่กันไม่อยู่นะ โอ้ยเดอะสตาร์11น่ารักมากเลยเมื่อคืนนี้ ไหนใครดูเดอะสตาร์11บ้างฮะ โอ้โห in trend มากมีกล่องแล้วด้วยเหรอ ผมยังไม่มีเอ้ยผมมีแล้วเหมือนกันนะฮะก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับเดอะสตาร์11นะครับทุกวันเสาร์ สองทุ่มยี่สิบ นะทางช่องวันเท่านั้นนะครับผมก็จะบอกว่า ปีนี้ก็มีอะไรที่หลากหลายมากขึ้นแล้วก็แต่ละคนก็แบบว่ามีพัฒนาการที่ดีมากขึ้นนะครับแต่ว่ายังไงก็คงจะสู้เดอะสตาร์6คนนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้เห็นบอกว่าชอบเพลงลูกทุ่ง มีคนเหมือนกันด้วย เฮ้ยมีด้วยเหรอ หุยหายากนะหล่อน่ารักขนาดนี้เนี่ย แต่ไม่หล่อเท่า จริงเหรอ แต่ไม่หล่อเท่ากันเมื่อกี้เห็นกัดฟัน นะฮะ ผมเนี่ยจะบอกว่าจริงๆแล้วที่ผมมีแฟนคลับหลายๆคนที่แบบว่า มากขนาดนี้แล้วก็ตามนภัสไปทุกที่เนี่ยเพราะว่าผมมีคาถาดี เป็นคาถาที่พอผมเป่าไปทีไรนะฮะ คนรักคนหลงตลอด ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะลองเป่าให้ดู โอ้ จะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเพร ทั้งที่อยู่โรงงาน ขอบคุณมากครับผม ร้องได้แค่นี้ครับผมร้องมากกว่านี้เดี๋ยวโดนจับลิขสิทธิ์ครับผมครับ เอาละครับผมก็มาถึงเพลงสุดท้ายแล้วนะครับผมวันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้มีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้ทุกคนได้ ดีใจแล้วก็ให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Bujeong นะครับผม Aesthetic กันเยอะๆแล้วกันนะครับผมวันนี้ฮะมอบกับทุกคนครับผม ดนตรีผิดครับ โอ้ มาแล้วเพลงนี้มาแล้วเพลงนี้มาแล้ว เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อยใครชอบเพลงนี้ขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยไม่บอกทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมย จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้ว อยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา มา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอก พิธีกรมาเต้นข้างหน้าเลยมา ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะโอ้ เอาแลกเบอร์โทร ใจคงขาดวิว ว่าเธอโดนซิวก็ไม่มือดีจบไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อนและดีนะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแต่ว่าให้เยี่ยมมากเอาแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เอา one two three มาฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษาโอ้ ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า เอาฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ เอามาเซิร์ฟกันหน่อยเซิร์ฟกันหน่อยมา โอ้โห MC เต้นเกินค่าตัวมาก เอาเบอร์โทรอื่นอาจจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า one two three มาฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ เอาเบอร์โทรอื่นจะได้ยิน แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจมาเต็มเหนียวเต็มเหนียวมาลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณคร
ขัอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณกันนภัทรค่ะ
บ ครับ
มันจริงๆนะคะ โอ้ค่อยๆขึ้นกันค่อยๆขึ้นกัน
โอ้ตายตายตาย คืออยากขึ้นมาหากันมาก รีบสับบันไดขึ้นมาเลยนะคะ
จริงๆไม่ได้กลัวเลยทีแรกกลัวบันได
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะ
โอ้โหเมื่อกี้เต้นมันมากอ่ะ
ะ มันใช่ไหม
ขอถามคำถามหนึ่ง
ใช่ครับ
มันอยู่คนเดียว
ได้ไหมคะ
ใช่ฮะ
แดนเซอร์สองคนของเราเนี่ย
ฮะ
ผู้ชายใช่ไหมคะ
ผู้ชายครับ
ใช่ใช่ไหม
คือมันเป็นการ
คือขึ้นมาตอนแรกอะเท่นะ
แสดงเป็นการแสดง
อ๋อเหรอ
อ๋อเป็นการแสดง
คือถ้าเพลงที่แบบว่าลูกทุ่งโจโจงเงี้ยเขาจะแบบสุดเลย
แต่เมื่อกี้เขาอย่างนี้เลยนะ
นั่นไงคือมันเป็นลายที่แบบว่า
อ๋อโอ้อ้าว
อ่า อ่าอ่า
ใช่ป่ะ
หนักกว่าแดนเซอร์อีก
อ่าจริง แดนเซอร์แค่เบานี่เกินแล้ว
นะคะ
แล้วก็ไม่บอก
นะ
เออ
ผมไง
ไม่คือตอน
อ๋อ
จะได้ไม่ต้องจ้าง
แรกคือ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงอะไรติดหน้าคะ
แดนเซอร์มา ขอบคุณมากฮะ
เธอ
ติดมานานยังเนี่ย
ตอนเธอหันไปอิ่มละไมกับสิ่งที่เกิดขึ้นเธอได้ดูภาพด้านหลั บ้างหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกอดูนะเทปก็อัดไว้ละ
ฉันสวยใช่ไหม
เอ้ยสวย
<laughs>
การดูแบบมีความสุขมากจริงๆ
จริง
ครับผม
ก็
ตอนนี้นะคะอยากจะถามกันว่ามีผลงานอะไรให้กับแฟนๆได้ติดตามบ้างไหมคะ
ครับผมตอนนี้ก็มีผลงานกำลังถ่ายทำละครอยู่ฮะเป็นละครทีวีเรื่องบัลลังก์เมฆนะครับผมซึ่งจะ
อืม ค่ะ
on air ทางช่องวันประมาณอีกไม่กี่เดือนที่ถึงนี้นะครับผมได้ดูกันแน่น
อ่า
ค่ะ
อนใช่ครับผม
ได้เตรียมตัวดูกันแน่นอนนะคะแต่ว่า
รับบทเป็นปรกในเรื่องนะครับผมเป็นปรกครับ
เป็นใครนะคะ โปรกนะคะ
เป็นลูกพ่อเกื้อ
ฟังดูเหนื่อยมากเลยอะค่ะก็เลยรู้สึกแบบเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณมาก
เป็นอะไรกันเหรอคะ คือเกิดอะไรขึ้น ขอทิชชู่
อิดใช่ไหมคะอิดใช่ไหมคะ
จะเอาก็บอกสิคะมีเป็นกล่อง
ไม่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  ลิตาไม่ใช่ไม่ใช่
แหม
ฮะ
เขาอยากได้อันนั้น
ผมชอบพิธีกรวันนี้มากเลยฮะครับเขาดูแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเสน่ห์มากนะครับผมมีเสน่ห์
ใช่ไหม มีเสน่
แล้วชอบ
ห์
มีเสน่ห์
ไหมคะ
ชอบเสน่ห์ครับผมชอบเสน่ห์
ฟังนะฟังนาริตาชอบแค่เสน่ห์นะ
ได้ยินแล้วไม่ต้องย้อนก็ได้ไม่ต้องอะไรเยอะแยะ
อ่า
อ่า
ไหนๆนะคะวันนี้กันนะคะมามอบความสุขให้เราขนาดนี้นะคะแน่นอนว่าทางประธานกรรมการ
<laughs> ค่ะ
Bujeong Aesthetic ประเทศไทยค่ะก็มีของที่ระลึกนะคะมอบให้กับกันด้วยค่ะ